ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรนะ ผมจำชื่อเกมมันไม่ได้ทุกคน แต่จำได้ว่าแซนอะนั่นแหละ อะเอ๊ะ จริงด้วยเป็นแซนเป็นไง ไอ้หนุ่มก้มกราบข้าซะ เพราะข้าเกลียดแซนเนี่ย มันเล่นยังไง หัดเล่นไหมครับผมไม่เคยเล่นมาเกินแบบนี้ ใครที่เคย <laughs> เฮ้ยดูท่าผมไง อู้ย ท่าผมบินได้ทุกคนขาผมไม่ได้ติดพื้นเลย จึงเรียกผมว่าแบ็คแมน ใครขยับเป็นเกย์ อิจูกานาชิกิโอ อิชิมอนชิชิกิโอ อิชิบอนติยูซา โอ้ยเฮ้ยตามันจัง โอเทพหลับตาโดนใจ เฮ้ยเดี๋ยวพวกนี้มันไม่ขยับกันเลยวะ เฮ้ยขยับหน่อย อย่าเป็น อ้าวเรียบร้อยฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย เล่นไม่ถึงวิก็หลุดซะแล้วนี่จะโดนแฮกวะเนี่ย แล้วทุกคน เน็ตหลุด หยุดไว้ก่อน โกรธเขาเลยเน็ตหลุด Skeleton ใช่ มันคือแซนนั่นนะทุกคนแซน ขอเอาแซนนี้ดีกว่า นี่แต่ตัวนี้ พลังพัทยากดกดกดเออว่าจะกดได้ อย่าเพิ่งหลุดนะ หลุดนี่เลิกเล่นเลยนะเลิกจริงอะ อย่าบอกนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอะ กระโดดดิ เออ มันเป็นอย่างนั้นอีกแล้วทุกคน เรามาลอง ผมก็ลองเล่นครั้งแรกนะ ผมก็ไม่เคยเล่นคืออะไรเมื่อกี้ อะไรเพื่อนผมไม่เกี่ยว ไม่ผมจะลอง test skill เฉยๆคืออะไร อะไรแกเป็นใครจับฉันมาทำไม นี่แน่ เอีย Gaster Buster ยิงมัน เอาหาย Gaster Buster ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวแทงมันวะ แบะเด็ดอยู่เด็ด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  เพลงมันอะแต่ผมเล่นไม่เป็น เฮ้ย Gaster Buster สู้ได้ เพราะผมกด skill มั่วแล้วครั้งนี้ อ่ะ เฮ้ยแต่เขาเล่นเป็นไหมอ่ะ What the heck Among Us ผมรู้ Among Us เนี่ยมันคือแซน Gaster Buster ชิคกระดุนมัน ยิง ยิงได้ สกิลกระดูก เราจะเล่นมาก่อนก็ต้องลอง ใช้สกิลแซธรรมดา เก็บ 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 เอาไปโดนอีกรอบ อุ้ย แกสเตอร์บักเกอร์น้อย อุ้ย หลุดไป ยัดสกิลใส่มัน สกิลใส่มันแบบมั่วๆ ใช่ ที่เป็นใช้ เหลืองอ่ะ อุ๊ย ทำไมจ้องหน้าเราจังอะ แล้วเราหน้าตาเกย์ขนาดนั้นเหรอ เอ้ย มันเกย์ มันตีผมเข้า มันตีผมเข้าเว้ย มันเกย์ แล้ว